Melodrama upon melodrama! City thought they had saved it. You are never saved! Face to face with Harry Kane.
ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC ยี่สิบห้า และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม FC ยี่สิบห้า นะครับผมกับโหมดนี้ที่ผมไม่ค่อยจะได้เล่นนะครับผมปกติเล่นแต่โหมด Ultimate Team นะผม Player Career Mode นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาตามล่าความฝันนะครับผมนะ เป็นนักเตะตัวน้อยๆนะผมดูว่าเราจะไปได้ไกลเท่าไหร่นะครับผมนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราไปสร้างตัวละครกันก่อนเลยนะครับผมเลือกใครดีเอาที่หน้าคล้ายๆผมสุดก็น่าจะเป็นพี่คนนี้แหละกูว่านะ ไปเลยเดี๋ยวเราก็ไปปรับแต่งตัวละครนะครับผมแต่ก่อนอื่นก่อนใดนะครับผมก่อนที่เราจะไปเลือกปรับแต่งตัวละครต่างๆบราบรานะครับผม ผมขออนุญาตไปที่รองเท้าก่อนเลยครับผมนะ ต้องมาที่รองเท้าก่อนเลยทำไมถึงต้องมาที่รองเท้าก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีสปอนเซอร์ครับผม Skechers ครับผมนะ Skechers นะครับผมนะ ตัวนี้เป็นรองเท้าเอ่อรุ่นเดียวกับแฮร์รี่คานีเลยนะผมนะ ทาง Skechers ก็ส่งมาให้ผมใส่นะครับผมนะ แล้วผมก็ลองแล้วโดยปกติเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมอะใส่รองเท้าอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับผมซึ่งแบบว่าเอาง่ายๆคือแบบไม่ถึงพันอะซึ่งผมมองว่ามันก็เตะได้ไงนึกออกไหมผมก็ไม่ได้เตะเก่งอะไรมากครับผมได้แค่ใกล้เคียงกับเมสซี่อะครับนะ แต่พอได้มาลองตัวนี้ที่ทาง Skechers ให้มานะผมต้องบอกเลยว่าสุดยอดครับผมเพราะว่าเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะความพอดีเวลาเราสวมลงไปในเท้าอ่ะมันไม่รัดเกินไปแล้วก็มันไม่หลวมจนเกินไปครับมันทำให้ทั้งการเคลื่อนไหวทั้งการจับบอลทั้งการยิงบอลเนี่ยโดยเฉพาะผมเป็นพวกยิงเก่งอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นตอบโจทย์มากๆนะผมกับ Skechers รุ่นนี้นะครับผมนะเป็นรุ่น เอ็กซ์ เค เอ็กซ์ นะรุ่นนี้ก็น่าจะรุ่นเดียวกับอันนี้เป็นรุ่นเลเซอร์ใช่ไหมนี่น่าจะรุ่นเดียวกันเลยครับนี่น่าจะรุ่นรุ่นเดียวกันเลยครับรุ่นนี้ก็มีพรีเซนเตอร์เด่นๆก็มีแฮร์รี่คานีวันนี้จะมาในคอนเซปต์นี้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะสร้างตัวละครเป็นน้องชายแฮร์รี่คานีเลยครับผมและใส่ Skechers เหมือนกันเลยแต่ว่าต้องบอกตรงๆว่าผมกับแฮร์รี่คานีเนี่ยไม่ได้ผูกพันกันทางสายเลือดนะแต่ผูกพันกันทางรองเท้าครับผมนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนเดี๋ยวถือนานไปคือใส่มาแล้วสักพักหนึ่งนะครับผมก็ ด้วยความที่ว่าเป็นคนเท้าเหม็นนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราตาก็ต้องตัวนี้แหละ เอส เค เอ็กซ์ นะตัวนี้เป็น เอ็กซ์ เค เอส สีขาวอ่ะเฮ้ยสีขาวด้วยสีขาวสวยดีขาวทองด้วยครับอันนี้น่าจะเป็นโฉมเดี๋ยวตอนนี้มันเป็นโฉมใหม่นะที่ผมใส่โฉมใหม่เป็นสีสีดำล้วนเลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปสร้างตัวละครกันก่อนแล้วกันครับมาปรับแต่งหน้าตานักเตะกันก่อนแล้วกันนะครับผมผมว่าคนนี้คล้ายผมสุดแล้ว ผมว่าพี่คนนี้หน้าคล้ายผมสุดไม่พี่คนนี้ผมว่าพี่พี่คนนี้คล้ายกว่าว่ะ พี่คนนี้คล้ายกว่าแต่ว่าผมน่าจะขาวกว่านี้เล็กน้อยประมาณนี้เหลืองๆกำลังสวยเนาะสีผิวเฉพาะที่ข้ามไปกระแดดไม่ต้องมีไฝเฝยจริงๆผมมีไฝที่จมูกนะแต่ขี้เกียจใส่ครับช่างแม่ง <laughs> เมคอัพริมฝีปากไม่ต้องเนาะกดปิดครับโอเคมาที่ศีรษะหน้าผากไม่ต้องปรับแล้วกันกรามเหรอเฮ้ยรูปหน้าเขาก็ใกล้ใกล้เคียงอยู่นะแต่เดี๋ยวขอปรับกรามนิดนึงครับให้มีกรามหน่อยกำลังสวยนะเออหน้าตามันคล้ายกันเว้ย หน้าตามันคล้ายกันแก้มเกิม หน้าผงหน้าผากไม่ต้องปรับหรอกรายละเอียดพวกนี้ครับเสียเวลาครับนะกดผิดอีกแล้ว ใบหน้าอันนี้อะไรเนี่ย สีดำดิ สีม่านตาผมสีดำครับตาเหรอตาตาก็คล้ายๆอยู่แล้วนะ มีปากที่ไม่ค่อยคล้าย จมูกใกล้เคียงเลยจมูกอย่างนี้ได้อยู่ครับมีปากนี่แหละที่ไม่ค่อยคล้ายนะปากเหรออืม อืม อืม <laughs> นี่ต้องเน้นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ต้องเหมือนขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ยอันนี้มันอยู่สูงไปหน่อยวะ โห ไม่มีเลยผมเป็นคนปากเซ็กซี่ซะด้วย ประมาณนี้น่าจะได้นะผมว่าอันเนี้ยเออว่ะเฮ้ย เฮ้ย ต้องแต่งจมูกนิดหน่อยครับเอ้ยผมว่าประมาณนี้กำลังได้อยู่ ปากฟันไม่ต้องยิ้มน่าเกลียด <laughs> เดี๋ยวแต่งจมูกนิดนึง จมูกดูสันเป็นคมเส้นผมก็ดูยุ่งเหยิงกระเป๋ากระเซอะกระเซิงกางเกงก็ดูจมูกอยู่ไหนเนี่ย อ่านี่ไงเจอแล้ว จมูก ทำไมแต่งไปแต่งมาก็ไม่เหมือนวะช่างแม่งวนเลยนะครับ แต่งไปแต่งไปแต่งมายังไงก็ดูไม่เหมือนทรงผม เอาทรงก่อนสิไม่ให้เลือกสีก่อนล่ะ ทรงผมก่อน น่าจะต้องสั้นเนาะ ทรงสั้นและซอยยิกยิก มีหน้าม้าคลุมเครือเล็กน้อย จะตรงก็ไม่ตรงจะอยากโศกก็ไม่อยากโศก มีไหมเนาะทรงผม
One eternity later.
อ่ะในเมื่อแม่งไม่มีก็เอาทรงนี้เลยแล้วกันครับเอาไป ในเมื่อมันไม่มีก็สีดำ มันไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไง คิ้วและหนวดคิ้ว คิ้วเขา ประมาณนี้แหละขี้เกียจปรับแล้วโอเคมีอะไรอีกไหมโอเค สไตล์การแต่งตัวโอ้ผมชอบเอาเสื้อใส่ในกางเกงครับผมเป็นคนเรียบร้อย แขนเสื้อนี่ต้องแขนยาวคานีมันชอบใส่แขนมันชอบใส่แขนสั้นว่ะ คานีไม่เป็นไรเราต้องมีสไตล์เป็นของตัวเองครับ ความพอดี รวมๆดีกว่า ทรงแบบไอคอนทรงแบบไอคอนรองเท้าที่เราเลือกไปแล้วครับแน่นอนก็ต้องเป็น Skechers อยู่แล้วครับโอ้โห คู่คอสั้นคอสั้น เฮ้ยคานีมใส่ข้อยาวนี่หว่า ถุงมือไม่ต้องมีครับแว่นเบิ้ลไม่ต้องมี โอเครอยสักไม่มี แอนิเมชัน การตั้งเตะ เลือกเถอะเขาไม่ให้เราเตะหรอก <laughs> เขาไม่ให้เราเตะหรอกเลือกเลือกไปงั้นแหละเลือกแค่ท่าดีใจก็พอครับ สไตล์การวิ่งเหรอเฮ้ยต้องวิ่งแบบทะมัดทะแมงหน่อยวะวิ่งแบบไหนทะมัดทะแมงวะ <laughs> วิ่งแบบนี้ดูทะมัดทะแมงสุดแล้ว ถ้าฉลองประตู แฮร์รี่คานีมันทำท่าไหนวะ ท่านี้วะท่านี้วะ ใช่ปะวะ ที่แบบช้อนล่างอ่ะช้อนล่างอย่างเงี้ย ผมจำได้ครับแฮร์รี่คานี มันเป็นท่าช้อนล่างอ่ะ โอ้จะหาเจอไหมเนี่ยเดี๋ยวขอหาแป๊บนะ
One eternity later.
หาไม่เจอว่ะผมเลือกแบบแบบสุ่มแม่งเลยแล้วกันครับ โอเคข้อมูลชื่อ แฮเดี๋ยวนะ แฮร์รี่ กอนี น้องชายแฮร์รี่คานี เออผมบอกก่อนนะครับ จริงๆไม่ได้ชื่อแฮร์รี่คานีนะผมลืมไปเลย จริงๆเขาชื่อแฮร์รี่เคนนะครับ บอกเฉยๆไม่มีอะไรหรอก <laughs> ชื่อผู้บรรยาย ชื่อเสื้อกอนี เบอร์เก้าอิงแลนด์เออมันต้องอย่างนี้ดิเบอร์เก้าอิงแลนด์ครับ ชื่อผู้บรรยาย จะมีเหรอวะ
One eternity later.
เอ้ยเจอว่ะ นี่ไงคอนี เจอแล้วนี่ไงได้แล้วครับคอนี กอนี แฮร์รี่กอนี สวยเลย อันนี้ให้เลือกอะไรเนี่ยเริ่มต้นใหม่กับความทะเยอทะยาน อายุสิบแปด ระดับ skill เริ่มต้นอาชีพระดับความสัมพันธ์สารบุคลิกภาพหลักปรมาจารย์ทักษะหัวใจของทีมเหรอ ปรับแต่งเองสู่จุกสูงสุดอันนี้อายุยี่สิบเจ็ดอ๋ออันนี้แล้วกัน เลือกทีมก็แน่นอนครับ ต้องเป็นสเปอร์อยู่แล้ว แฮร์รี่กอนีทั้งที ต้องเริ่มต้นที่สเปอร์ครับนะ เดินการต่อ นี่ ส่วนสูงและน้ำหนักเหรอ เออ โอ้ยต้องเป็นกองหน้าตัวใหญ่หน่อยวะ ถ้าทรงแฮร์รี่กอนีครับ โอเค ตำแหน่งกองหน้าแน่นอน บทบาทซ้ายขวากองหน้าแน่นอน เท้าที่ถนัดถนัดซ้ายว่ะ โอเค โอเค เรียบร้อยครับ ระยะเวลาขึ้นประมาณสี่นาทีพอ ความยากมือใหม่เหรอ กึ่งอาชีพแล้วกัน ปล่อยยืมเปิดก็จะรู้ด้วย ยูโร การแข่งขันยุโรปแน่นอนว่าต้องเปิดครับ แค่จำลองไม่ต้อง อันนี้เหรอ คืออันนี้ต้องปรับหน่อยครับ ต้องปรับมันจะได้สนุกอันนี้ มาครับ เริ่มต้นใหม่ ในอาชีพการค้าแข้ง ที่ศูนย์ฝึกของสเปอร์ครับ เยส ว่าแต่สเปอร์มีนักเตะคนไหนบ้างวะ เฮ้ย ข้ามเลยได้ไหมเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรหรอกครับ ไป โอเค ตอนนี้ยังเป็นตัวสำรองอยู่อ่ะ มีให้ทักทายเพื่อนร่วมทีมหน่อยสิ บอกทุกคนว่าคุณพร้อมแล้วเหรอ แน่นอน ผมพร้อมแล้วครับ ทักทายเพื่อนร่วมทีมครับ นี่ ตรวจสอบเป้าหมายสิ อนาคตอยู่ในมือคุณเหรอ ได้กระตุ้นเราเริ่มถึงหัว โอเค เพิ่มขั้นเหนื่อยครับ ข้อความนายหน้าใหม่ อันนี้คือนายหน้าของผมเหรอ การฝึกร่างกายแต่ขอโชคดีนะเพื่อน โอเค ตรวจสอบรายการซื้อใหม่ นี่กูต้องซื้อแล้วเหรอเนี่ย ตังค์ยังไม่มีเลย <laughs> ศูนย์บาท แม้กระทั่งจะซื้อหูฟังก็ยังไม่มีครับ เอาไป มาครับ แมตช์แรก แมตช์แรกเป็นแมตช์อุ่นเครื่องนะครับ ของน้องกอนีครับ โดนเปลี่ยนไปแทนโซลันกี้นาทีที่เจ็ดสิบแปดครับ โอ้โห เจอสตุตการ์ดแล้วนำอยู่ สามศูนย์ โอ้โห ลงไปแบบไร้ความกดดันเลยครับ ขอสักประตูแล้วกันนะ ขอสักประตูแล้วกัน มีเป้าหมายอะไรให้ผมทำไหม ผมเป็นกองหน้าอย่ามาให้ผมส่งบอลอะไรเลอะเทอะนะครับ มาวะ สัมผัสฟลอร์ผืนหญ้า เยส แฮร์รี่กอนี ตำนานบทใหม่ ให้มีส่วนร่วมกับประตู โอเค เลี้ยงบอลสำเร็จ ได้แต้ม หกจุดห้า เป็นอย่างน้อย โอเค นี่อะไรวะ อ๋อ เลือกได้ เอาได้แต้ม หกจุดห้า เป็นอย่างน้อยแล้วกัน โอเคมันต้องมุมกล้องนี้ว่ะ ไอ้ กูโดกี้ ผมแลบมาแล้วมาครับกอนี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 มีความช้ากอนีกอนีมีความช้าโอ้โห ไม่ได้หนีประตูหาอะไรเลย เอาหน่อยเว้ย ผมต้องยืนกองหน้าใช่ไหม striker เลยนะ ยืนรอเลยแล้วกันครับ สวยเป็นตันกู ผมว่าง โอ้โหใครบอล เฮ้ยเดี๋ยวดินี่ไงช่วยแย่งบอลด้วย โอ้โหแทงเพื่อน โอ้โหเพื่อนปาดไปให้ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ขา เอาได้อีกแล้วโอ้โหไม่โอ้โหให้ก่อนแล้วกัน โอ้โหยิงเลยว่ะเป็นตันกู โอ้โห เล่นไงวะเนี่ย ถึงโอ้นิดเดียวเองวะ นี่ไงแย่งได้อีกแล้วครับกอนีซอนแลบไอ้ซอนซอนยิงให้เข้ากูจะได้ assist โอ้โหซอน โอ้โหซอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเป็นตัวไอ้นี่เลยว่ะตัวโคกเปิดมาแล้วโอ้โห โอ้โห เวียนหัวว่ะกล้องนี่ เอาดิ ขอคืนก่อนไม่มีเหลี่ยมเล่นครับแมดดิสัน ปาดมาเลยสวย กอนีโอ้ยากว่ะโอ้โหช้าไปโดนตัดบอลเลยว่ะ ลำหน้าอยู่ลำหน้าอยู่ โอเคโอเค drop ต่ำผม drop ต่ำไว้ โอเค ไปเก็บบอลมาเล่นก่อน โอ้ยยังไม่มีใครเลยว่ะ เขาตำแหน่งเขาตำแหน่ง ยังไงฝากก่อนโอ้โหจ่ายเสียอีกอะ ยังไงซอนหลุดกอนีกอนีเสาแรกโอ้โหอีกทีนึงโอ้โหไม่ทันอีกทีนึงโอ้โห โคตรกาก ยิงไม่แม่นเลยว่ะ โอ้โหกอนี ไหวไหมเนี่ยเอ้าตัดบอลได้กอนีขอ กอนีโอ้โห กูลงไปเตะแทนได้ไหมเนี่ยกูใส่รองเท้ารอแล้วเนี่ย โอ้ยิงโอ้ล้ำหน้าอีกต่างหาก โอ้ สภาพ เอา โอ้โหทำไมมันง่ายจังวะ กอนี แฮร์รี่กอนี เย้ ตี ดีเต้นเต้นเต้นดินโยนี่เต้นดินโย ไอ้ แฮร์รี่กอดีโหบอทมันง่ายไปว่ะเดี๋ยวผมต้องไปปรับหน่อยครับ ง่ายไปว่ะไอ้กอดีโอ้โหง้างแล้วกด เรียบร้อยครับ มันไม่แค่แมตช์อุ่นเครื่องไง ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับ โอเคเดี๋ยวเราไปปรับบอท บอทมันง่ายไปหน่อย มาวะกอดี เดบิวต์แมตช์อุ่นเครื่องสวยครับ yes แฮร์รี่กอดีมาครับ เจออักซ์บวกนะ ผมไปปรับ ความยากบอทมาแล้วเป็น world class และนำ สองศูนย์ ลงนาที เจ็ดสิบเก้า <laughs> ยังเป็นได้แค่ตัว rotation ครับนะ <coughs> มาครับแฮร์รี่กอนี แต่มือกับจอห์นสันครับยิงเข้ากรอบหนึ่งครั้ง ผมเอานี้ดีกว่า หกจุดห้า safe สุดโอ้โหสีเสื้องงมากเฮ้ย มันให้ผมเล่นปีกขวาว่ะ อะไรวะ กองหน้า drop ต่ำแบบผม สวย ผมเข้าในมาแล้วเฮ้ยให้สวยวะโอ้โหนิดเดียว โอ้บอทมันเริ่มตึงครับมีอินเตอร์ทรง intercept แล้วด้วย นี่ไงโอ้โห โอ้โห เท้าขวากู ผิดเป้าไปเยอะครับนี่เหมือนผมตัวจริงเลยเท้าขวาโคตรแย่เลย โยนมาโยนมาเดี๋ยวผมพักเล่นให้ครับผมตัวใหญ่ เพื่อนโยนมาจริงว่ะนี่ไงมงเช็ดแต่ไม่แม่นเฮ้ยเหลือ ห้าจุดเก้า แต้มแล้วว่ะ แย่แล้ว ผมวิ่งเข้าช่องแล้ว ยังไง ง่ายก่อน โอ้โหลึกชิบหายโอ้โหไอเดียดีครับแต่ว่าผมไม่ไม่มีความเร็ว ยังไง โอ้โหล้ำหน้ามันดูลายยากกว่ามุมกล้องนี้ ล้ำได้ไงวะ สวย ผมตามช่องมาแล้วมีช่องเพื่อนสวย เปิดทัดโอ้โหยิงไม่เข้าโอ้โห โอ้ไม่ใช่ โอ้โหยิงไม่จับครับกอดี โยนมาแฮร์รี่กอดีโอ้ไม่ถึงว่ะ สวยเก็บเล่นได้ นี่ไงโอ้โหเยี่ยวันเลขขวา กอนีถึงกับจับปากไอ้เหี้ย ซีอิ๊วติดนะครับแดกข้าวมันไก่มาโอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยโอ้โหให้สวยวะ กอนีโอ้โหยิงบทจัดโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอเคไอ้เหี้ยจบแบบจืดๆครับแมตช์นี้ มาครับพรีเมียร์ลีกแมตช์แรกครับเจอเลสเตอร์ซิตี้แต่เราถูกประจำการทางฝั่งปีกขวานะ พรีเมียร์ลีกแมตช์แรกครับ เย้ใส่เสื้อสีฟ้าด้วย แทนไอ้จอห์นสันโอ้โหแล้วอีกฝั่งหนึ่งใส่เสื้อสีน้ำเงินเฮ้ยฉกได้สวย ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ กอนี กอนีช็อป กอนีโอ้โหไม่ได้ซ้ำโอ้โหไม่ได้โอ้โหแล้วเลสเตอร์โดนใบแดงตัวหนึ่งยังศูนย์ศูนย์ ไอ้เย้ยคุย โอ้โหกอนีหลังเท้าเน้นๆครับ โอ้โห power shot ได้อยู่กอนี โอ้ล้ำหน้าว่ะ โอ้โหอุตส่าห์หาช่องสวยโอ้โห โอ้โหล้ำเยอะปะวะ โอ้โหกลับมาไม่ทันเยอะชิบหายล้ำทั้งตัวเลย โอ้กอนี มาครับกอนี กอนีกอนีเลี้ยงจีกอนีสับกอนียกโอ้เสียบอล มัวแต่สับ ซอนผมหลุดอีกแล้วโอ้โหยิงบทอีกแล้วกากชิเปง ขอพลังแห่ง Skechers หน่อย สวยโซลังกี้ โอ้ไปกอนีกอนี โอ้โหไม่เข้า เอ้ยยังดีพลังแห่ง Skechers ครับโอ้โหไอ้เหี้ยนาทีเก้าสิบเอ็ดสิบตัวเขาไอ้เหี้ยพาบอลลุยสวยครับพลังแห่ง Skechers ไอ้เหี้ย นึกนึกว่าจะไม่มาซะแล้วพลังแห่ง Skechers กูอ่ะยังดีครับมีส่วนร่วมกับประตูไอ้เหี้ยพาบอลขึ้นมายิงติดเซฟครับแล้วได้ซ้ำครับโอ้โหมันไม่ค่อยมีมุมไงโอ้โหแต่ซอนเราวิ่งมาถูกจังหวะพอดีครับ เครดิตนะเนี่ยเครดิตกูนะเนี่ย นี่ไงซอนเฮืองครับโอ้โหแล้วหมดเวลาพอดีทดเกินมาด้วย สามสิบวิครับ โอเคเรียบร้อย แฮร์รี่กอนี โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปแรกนะครับของน้องแฮร์รี่กอนีนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามีต่อนะครับผมนะสำหรับ อี พี ถัดไปนะครับผมนะโอเคยังไงวันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับนี่ Skechers คู่ใจผมไปซะแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับผมฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกด subscribe ให้กอราอีด้วยขอบคุณครับผมขอบคุณครับเจอกันใน อี พี หน้าครับผมครับ อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า